SunitJo Travel Channel ครับ อยู่ในห้องนะฮะ มืดหน่อย เห็นลูกไอ้นี่ เอ่ออยู่หลังบ้านนะนะ เคยลงไปแล้วคลิปหนึ่งไอ้อะไรนะ ลูกกระทกลกหรือเปล่าครับ ลูกอะไรนะเสาวรสนะฮะ ผมเห็นเอ่อมันหล่นเกลื่อนไปหมดเลยผมลอง พอจับมันเมื่อก่อนผมไม่สนใจนะ เห็นพวก พนักงานอะไรมันกินกันนะ แต่นี้ วันนี้เห็นมันหล่นเยอะก็เลยลองลองเก็บมาชิมดูนะครับ วันนี้เห็นพริกเกลือลามเหลืออยู่นะ เดี๋ยวSunitJoจะลองกิน ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ลองกินกับพริกเกลือลาวนะ ก็เห็นได้ข่าวว่ามันออกเปรี้ยวๆนะครับ มันหนังเหนียวขนาดนี้ โอ้โห เดี๋ยวลองดูข้างในนะ ว่ามัน ถ้าเปรี้ยวนี่ต้องกินกับพริกเกลือลาวได้นะฮะ ผมว่านะ เดี๋ยวลองชิมดู อ่า นี่ออกมาแล้ว อย่างนี้นะ อ๋อ ออกมาเหลืองๆแบบนี้ อืม ดมดูครับ สำหรับคนที่ไม่เคยทานนะฮะ มีหลายคนนะผมคิดว่านะ ไม่เคยทานลูกนี้นะ เสาวรส สมัยก่อนไม่รู้เขากินกันหรือเปล่านะ พอช่วงหลังมานี้รู้สึกกระแสมาแรงกับเรื่องของเสาวรสนะฮะ เมื่อก่อนมันอยู่ในป่าในดงคนไม่สนใจหรอกครับ ขึ้นตามป่าตาม อะไรพวกนี้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นเครือเครือไม้นะ ทีนี้ เพิ่งจะมีคนมาสนใจเอามา มาทำเป็นเครื่องดื่มหรือว่ามีคนสนใจเอามากินอย่างจริงจังเมื่อช่วงหลังนี่เองครับ เพิ่งจะได้ยินโฆษณาทีวีที่ว่าน้ำเสาวรสน้ำเสาวรสนะฮะ ใช่หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะเป็นเสาวรสนี่แหละนะฮะ ก็ ลองมาชิมดูนะครับว่า มันจะอร่อยแค่ไหนนะ นี่ครับดูสีสันนะ เหลืองนะแล้วมันกลิ่นหอมนะ หอมคล้ายคล้ายฝรั่งสุกนะครับ บอกตามตรงนะคล้ายๆกลิ่นฝรั่งสุกเลยนะครับ เดี๋ยวเตรียมช้อนก่อนSunitJoจะกินกับ พริกเกลือลาวนะ นี่แบบนี้เลย ลองดู น่าจะ work นี่ถ้ากินได้ แล้วก็ท้องไม่เสียนะ ต้นนี้จะเสร็จผม จะเสร็จSunitJoเป็นประจำนะครับ มันขึ้นอยู่หลังบ้านนะ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายต้นให้ดู เต็มไปหมดเลย นี่ครับใส่พริกเกลือลาวไปเลยนะ ไม่รู้ ไม่รู้ตลกหรือเปล่าถ้าทำแบบนี้ หรือว่าเพื่อนเขากินเหมือนกันนะครับ หรือว่าอาจจะกินอีกหลายรูปแบบนะฮะ อาจจะเอาไปผสมกับน้ำตาลน้ำเชื่อม ทำเป็นน้ำหวานอะไรอย่างนี้นะฮะ ดูครับอุ้ย นี่ครับ มีน้ำด้วย อือหือ อืมโอเคเลย มันมีเม็ดนะ เม็ดมันอ่ะสีดำแล้วมันจะมีอ่า เหมือนกับเนื้อเยื่อหุ้มเม็ดมันสีดำคิดว่าน่าจะกินได้เม็ดมันนะผมกินผม อ่า เคี้ยวมันดังกรอบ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 มันนะ ก็กลืนลงไปแล้วนะครับคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับทานได้นะฮะ อืม เปรี้ยวมาก เปรี้ยวเปรี้ยว อืม เขาเรียกอะไรอ่ะ กินแก้ส่างแก้เมาดีมากนะ คนที่อยากส้มอยากอ่า กลางวันตื่นนอนนะใครนอนแต่วันกลางวันนะครับ ตื่นขึ้นมาถ้ากินนี่ตาสว่างตาแจ้งเลยนะฮะ กินเสร็จแล้วก็ซดน้ำเลย อืม ผมไม่รู้ว่า ไอ้ ไอ้เมือกขาวๆมันกินได้หรือเปล่านะไอ้ที่ หุ้มอีกชั้นหนึ่งของมันนะนะแต่ผมกินเฉพาะ อ่า เป็นที่เป็นวุ้นสีเหลืองๆแล้วก็เม็ดมันนะครับ โอ้ อืม อืม คุณผู้ชมเจออยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ในป่านะครับ แต่ขอให้เป็นสับปะรดนะฮะเดี๋ยวไปเก็บลูกอื่นมากินนะครับถึงกับชีวิต <laughs> สรุปว่า เป็น อะไรที่อร่อยมากอืม เนี่ยแล้วมันก็จะเหลืออย่างเงี้ยโบอย่างเงี้ยนะ ไอ้ตัวข้าวขาวนี่ไม่น่าจะกินได้แล้วแหละกินได้แค่ส่วนนี้นะครับถ้ากินได้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับตอนนี้โจไม่เคยกินเหมือนกัน อืมมันเข้ากันดีมากเลย เดี๋ยวกินลูกเดียวก่อนอันนี้เก็บไว้ เอ่อสับปะรดนี่รู้สึกว่าคิดไปเองนะว่ามันน่าจะอยู่ได้หลายวันเพราะอะไรรู้ไหมครับ เปลือกมันเหนียวมาก ขนาดเฉือนยังจะแทบจะไม่ออกเลยมันแบบมันเหนียวทั้ง คือมันจะเป็นโอ้โห ทั้งเหนียวทั้งแข็งนะ นะเดี๋ยวกินอีก อือหือเป็นเกลือลาวนะ แต่สำหรับเพื่อนๆถ้าเกิด จะเอาไปทำน้ำผลไม้นะครับ ให้ใส่ ให้ใส่ น้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลเยอะๆหน่อยนะครับก็จะเป็นการดี เพราะว่ามันจะได้ตัดความเปรี้ยวของเขานะครับ นี่ฮะดูครับ ไม่ทราบว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะฮะมันแสงไม่พอนะครับ นี่ เอาใส่แล้วแบบนี้เลย แล้วควานหน่อยนึงนะ ควานควานควานแนะนำให้กินในลูกมันเลยนะ มันจะได้ บรรยากาศแล้วก็ได้อรรถรสในการ กิน ลูก เสาวรสนะครับนี่ครั้งแรกนะครับที่กินนะฮะ ก็ถึงบอกไงครับว่าถ้ามันไม่ท้องเสียหรือว่าไม่ เวียนหัวไม่อะไรไม่อาเจียนอะไรก็จะ กินต่อไปนะครับ มิน่าผมนึกว่าเขาทำไมเขากินกันได้นะฮะเนี่ยออกมาแล้วครับ อืม กินเม็ดมันด้วย ได้รสชาติของเปรี้ยวเค็มเผ็ด กับพริกเกลือลาวนะครับ บางคนไม่รู้จักพริกเกลือลาวนะคืออะไร อยากจะแนะนำนะครับบางคนนะขายขายน้ำผลไม้เอ๊ะ ขายของดองนะ ไม่มีพริกเกลือลาวนี่ผมว่าคนไม่ไม่ค่อยจะใช้บริการเท่าไหร่นะครับ เพราะอะไรเลยครับ เพราะว่าพริกเกลือลาวตอนนี้มันไม่ใช่เขาทานกันเฉพาะใน ภาคอีสานนะ ตอนนี้ในกรุงเทพ นิยมกินมากนะครับพริกเกลือลาวนะ ส่วนผสมไม่มีอะไรมากครับ พริกป่นเกลือชูรสนะครับ น้ำตาลไม่ต้องใส่ พริกป่นเกลือชูรสแค่นั้นเองครับสามสามอย่าง มันจะให้รสชาติที่เค็มเผ็ด เค็มเผ็ดนะครับ แล้วก็ แต่ถ้าใครไม่ชอบชูรสก็ไม่แนะนำให้ใส่ก็ได้นะครับใส่เกลือกับพริกนะฮะอืม เรียบร้อยครับหมดแล้วสองอัน ก็กินให้ดูแค่นี้ก่อนก่อนแล้วกันนะครับ สรุปว่า อร่อยมากนะครับนี่เสาวรส หลังบ้านหลังรีสอร์ท จันทิมารีสอร์ทนี่เองครับ เพื่อนๆที่มา พักนะครับมาเอาไปกินได้เลยครับมันออกตลอดปีเห็นหล่นตลอดปีตลอดชาตินะเยอะแยะหมด ด้านหลังนะครับเดี๋ยวถ้าใครที่อยากดูต้นมันนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นต้นมัน หรือว่าอาจจะไม่เคยเห็นผลดิบผลสุกพวกนี้ถ้าสุกแล้วมันจะหล่นมาเองนะ อันนี้คือ ถ้าสุกแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยที่SunitJoให้ชมตอนช่วงแรกนะครับกรอกลับไปดูครับมันจะออกสีเหลืองๆมันจะเป็นวุ้นสีเหลืองๆนะแล้วก็ออกหอมๆคล้ายๆกับฝรั่งสุก นั่นแหละครับคือมันสุกแล้วนะครับก็ รับประทานได้เลยครับ นี่ครับ ผลมันขนาดนี้นะ ลูกเสาวรสครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ